สวัสดีครับที่นี่ก็คือวัดโบสถ์นะครับอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอพนัสนิคมนะครับสร้างในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาบูรณะช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะครับก็ชุมชนย่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่อพยพมาจากพระนครศรีอยุธยาในช่วงปลายกรุงศรีนะครับ ไปชมรายละเอียดได้เลยครับ วัดโบสถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตำบลวัดโบสถ์มีเนื้อที่ประมาณ 18.88 ตารางกิโลเมตร มีระยะทางห่างจากตัวอำเภอพนัสนิคมประมาณ 6 กิโลเมตร สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม ทำนาได้ผลดีมาก ประชาชนในตำบลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยนะครับ ไม่มีคนลาวพวนที่อพยพมาจากเวียงจันทร์อยู่เลย ก็สันนิษฐานว่าคนไทยที่เนี่ย อพยพมาจาก อยุธยาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ลักษณะบ้านเรือนก็เป็นสมัยเก่า บ้านทรงไทย ในยุคของกรุงศรีอยุธยา แล้วก็เจดีย์ที่วัดโบสถ์ก็เป็นเจดีย์สมัยอยุธยาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2310 ผู้คนจำนวนมากนะครับได้อพยพหลบหนีภัยสงครามเข้ามาตั้งบ้านเรือนในพื้นที่บ้านวัดโบสถ์ในปัจจุบัน เห็นว่าสถานที่ทำเลตรงเนี้ยเป็นที่ลุ่มนะครับ สามารถปลูกข้าวได้คล้ายคลึงกับกรุงศรีอยุธยา จากนั้นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้น พร้อมตั้งชื่อว่าวัดโบสถ์ และเรียกชื่อหมู่บ้านแห่งใหม่นี้ว่าบ้านวัดโบสถ์นะครับ ซึ่งก็อาจเป็นชื่อตามหมู่บ้านเดิมในกรุงศรีอยุธยาที่พากันอพยพมา ปัจจุบันวัดโบสถ์มีเนื้อที่ 15 ไร่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2503 เขตวิสุงคามสีมากว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตร หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญได้แก่ พระอุโบสถหลังเก่า ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 7.35 เมตร ความยาว 12.05 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันตก หลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องซีเมนต์ มีชายคาปีกนกโดยรอบ ด้านหน้าทำเป็นมุกลดชั้น ด้านหลังมีพาลัยคุมเครื่องลำยอง ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ไม้แกะสลักหน้าจั่วมุกเป็นไม้กระดานอุด หน้าบันพระอุโบสถก่ออิฐถือปูนเรียบทั้งสองด้าน ตัวพระอุโบสถก่ออิฐถือปูนตั้งอยู่บนฐานบัวลูกแก้วอกไก่ มีประตูเข้าออกทางด้านหน้าและด้านหลัง ด้านละ2ประตู ด้านข้างพระอุโบสถมีช่องหน้าต่างด้านละ5บาน บานประตูและหน้าต่างไม้ภายในพระอุโบสถฝาผนังฉาบปูนเรียบ เพดานไม้ทาสีแดง มีดาวเพดานไม้แกะสลักประดับตกแต่งอย่างงดงาม ห้องท้ายพระอุโบสถมีฐานชุกชี ปูนปั้น ทรงสูง ลักษณะเป็นฐานบัวลูกแก้ว รองรับฐานสิงห์สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปประธาน ซึ่งปัจจุบันได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถหลังใหม่ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 61 นิ้ว สูง 79 นิ้ว ซึ่งมีอักษรจารึก ติดกับผนังด้านพระอุโบสถ โดยสรุปความว่า สุภมัตพระพุทธศักราชล่วงแล้วได้ 2363 พรรษา วันพฤหัสบดีขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรง พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา อาราธนาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ออกจากบางนา กรุงเทพ โดยทางน้ำมาถึงวัดโบสถ์ณแรม1 ค่ำเดือน 3 พุทธศักราช 2363 และได้มีงานฉลองสมโภชหลวงพ่อโต 3 วัน 3 คืน รอบพระอุโบสถเป็นลานประทักษิณมีกำแพงแก้ว ก่ออิฐถือปูนเตี้ยๆล้อมรอบมีมุมกำแพงแก้วมีหัวเสาเม็ดทรงมันประดับ มีช่องประตูทางเข้าตรงกึ่งกลางด้านหน้าและหลัง ปัจจุบันเหลือซุ้มประตูทางด้านหลังก่ออิฐถือปูนเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ระหว่างลานประทักษิณและพระอุโบสถโดยรอบประดิษฐานใบเสมาหินทราย แกะสลักประดับกระเบื้องเคลือบบนฐานปัด ลักษณะเป็นฐานสิงห์ปูนปั้นรองรับบัวคุ้ม หลักฐานจากคำจารึกบนฝาผนังพระอุโบสถทำให้สันนิษฐานในเบื้องต้นได้ว่าการอัญเชิญพระพุทธรูปจากบางนา เพื่อมาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ กระทำขึ้นในปีพ.ศ. 2363 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ดังนั้นพระอุโบสถจึงน่าจะถูกสร้างขึ้นก่อนหน้าไม่นานนักในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เจดีย์ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ ฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยศิลาแลง รองรับฐานปัดแปดเหลี่ยมซ้อนกัน3ชั้น ถัดขึ้นไปเป็นองค์ระฆังก่ออิฐถือปูน ทรงกลม มีเส้นแถบสี่เหลี่ยมประดับลายดอกไม้คาดทับส่วนยอด เป็นบัลลังก์ย่อมุมไม้12มีปูนปั้นซุ้มเรือนแก้วขนาดเล็กและ ลวดลายดอกไม้ ประดับด้วยเครื่องถ้วยลายครามและเครื่องเบญจรงค์ตกแต่ง รองรับส่วนก้านฉัตร ป้องไฉนลูกแก้วและปรียอด รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนี้นะครับอยู่ในช่วงอยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ศาลาการประเรียน ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารทรงไทย ใต้ถุนสูงผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดความกว้าง 13.5 เมตรความยาว 22 เมตร หลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องมีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์มีแผงไม้คอสองและเพดานมีภาพจิตรกรรมเรื่องราวพุทธประวัติ ตอนมารผจญและทศชาติชาดก แล้วก็ยังมีฐานรูปเคารพนะครับแกะสลักจากหินแอนดีไซต์สีเขียว ลักษณะเป็นฐานบัวรูปฟักรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านบนตรงกึ่งกลางนะครับก็แกะลงไปเป็นหลุมนะฮะรูปสี่เหลี่ยม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูสำหรับรองรับเดือยส่วนฐานของรูปเคารพ สภาพชำรุดแตกออกจากกัน ก็เป็นศิลปะแบบทวารวดีถึงเขมรโบราณนะฮะ ในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดโบสถ์ ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 119 ตอนที่ 119 ง ลงวันที่ 4 ธันวาคม 2545 พื้นที่โบราณสถานประมาณ 9 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวา ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของอำเภอพนัสนิคมในตอนต่อไปเรื่องอะไรรอชมได้ในเพจตำนานพระรถมณีพนัสนิคมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือ วัดโบสถ์นะครับก็เป็นโบสถ์สมัย ต้นกรุงศรี ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของพนัสนิคมตอนอะไรติดตาม ได้เลยนะครับ homelandchonburi.
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com